ทีเด็ด by แอดมินอั้มครับ สนับสนุนโดยโป๊กเกอร์ 5555 สมัครวันนี้รับฟรี 40,000 ชิป รีบไปสมัครกันเลยนะครับ กลับมาอีกแล้วครับกับทีเด็ดวันนี้ครับเน้นๆ 3 ตัวในค่ำคืนแห่งฟุตบอลวันเสาร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2558 ครับ วันนี้เน้นอะไรไปบ้าง 3 ตัวมาฟังกันเลยครับ ทีเด็ดที่ 1 ไปกันที่บอร์นมัธเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันเวลา 4 ทุ่มครับบอร์นมัธบอลเหนียวแน่นครับเชื่อเหลือเกินว่าวันนี้เอเวอร์ตันมาเยือนไม่ง่ายนักแหละครับบอร์นมัธศักยภาพในบ้านค่อนข้างจะเต็มเปี่ยมเชื่อเหลือเกินว่ายันเสมอถึงชนะได้เลยครับเชียร์บอร์นมัธไว้ไม่ผิดหวังครับทีเด็ดที่2ครับไปกันที่คริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลครับพาเลซเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้เหนียวแน่นครับเสียประตูน้อยในซีซั่นนี้ซะเหลือเกินครับนิวคาสเซิลฟอร์มกำลังดีขึ้นมาเรื่อยๆครับสถิติเกมนี้ครับเจอกันทีไรมักจบด้วยผลเสมอเลยครับดังนั้นครับวันนี้เชียร์นิวคาสเซิลไว้ดีกว่าไม่น่าจะผิดหวังยันเสมอถึงชนะได้เลยครับทีเด็ดต่อไปครับทีเด็ดสุดท้ายทีเด็ดที่ 3 ไปกันที่ลาลิกาสเปนคู่เที่ยงคืน 15 นาทีแอตมาดริดเปิดบ้านเจอเอสปันยอนครับแอตมาดริดนัดที่ผ่านมาค่อนข้างจะเก็บกดดันยิงได้น้อยซะเหลือเกินเลยครับวันนี้เชื่อเหลือเกินว่าแอตมาดริดจะยิงถล่มทลายใส่เอสปันยอนอย่างแน่นอนเชียร์แอตมาดริดไว้ไม่ผิดหวังครับย้ำกันอีกครั้งครับ3คู่ของทีเด็ดแอดมินอั้มในวันนี้นะครับก็ไปกันที่คู่แรกบอร์นมัธจะชนะเอเวอร์ตันครับนิวคาสเซิลจะบุกมาแบ่งแต้มกับคริสตัลพาเลซและแอตมาดริดจะกดเอสปันยอนหายจมไปในดินเลยแหละครับย้ำอีกครั้งครับบอร์นมัธนิวคาสเซิลแล้วก็แอตเลติโกมาดริดแหละครับคิดเห็นต่างเช่นไรคิดว่าแอดมินอั้มจะถูกหรือไม่คอมเมนต์มาได้เลยครับ ตุงตะข่ายเพจแรกในไทยที่อ่านข่าวฟุตบอลให้คุณฟังโดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยอ่านเอง กดไลค์ไว้เลยเพื่อติดตามข่าวสารและเกมชิงรางวัลทุกสัปดาห์ หากไม่จุใจดูคลิปย้อนหลังได้ที่ www.tungtakhai.com และ Official Line ที่ @tungtakhai